สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC ท่านผู้ชมทั้งหลาย โอ้ ควันคัก มื้อนี้อาทิตย์พรมาเฮ็ดแนวกินคือเก่าพี่น้องครับ แบบบ้านๆ ต้มไก่ คิดอยากต้มไก่ ใส่บักนาว เอาแบบกลางๆ บ่เอาแบบขอบๆ เพิ่นว่า บ่ใส่ปลาร้าเด้อ เพิ่นว่า โอ้ย ควันคักพี่น้อง นี่ละไม้ปวก ไม้ปวกกินครับพี่น้องครับ เอา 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 ควันกะหลาย เขี่ยควันก่อน เขี่ยควันก่อน นี่ครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ พี่น้องครับ ใส่พริกบัดนี้ มันก็บ่ไปไสเนาะ มันก็มาหาแต่ข่อยละ ควันนี่ก็ได้ <laughs> นี่ พริกแห้งพี่น้องครับ พริกแห้ง พริกแห้งใส่ลงไปครับ ตำใส่กระเทียม ใบมะกรูดนะพี่น้องครับ น้ำกะให้มันเดือด น้ำเย็นตัวนี้ บ่เดือดทั้งทีละ ใส่น้ำล้างครกไว้ก่อนพี่น้องครับ สำรองไว้ สำรองไว้ ต้มไก่พี่น้องครับ ว่าสิต้มปลา มื้อนี้เพิ่นบ่เอา พัดเอาปลาขึ้น วันพระนะเด้อบัดนี้ แปลว่าไก่มันหาซื้อได้ บ่ยาก ไก่บ่ยากเด้ แน่ พี่น้องครับ นี่ครับ ไก่ มีน่อง มีปีก มีหยังเขา แล้วก็มีเนื้อ เป็นที่กระดูก ไว้ก่อน โอ้ย เข้าตาคัก แสบตาเด้ เพิ่นว่า โอ้ บ่สิได้เงินเพิ่นนี่ยากพี่น้องครับ นี่ก็มีพี่น้องครับนี่ อันนี้เห็ดอิหยังบุดอก เพิ่นซื้อมา <laughs> ข่อยก็บ่ฮู้จักเห็ดอิหยังดอก นี่ผักครับพี่น้องครับ ใส่ตะไคร้ก่อนพี่น้อง นี่ เอาแบบบ้านๆ เลยนะพี่น้องครับ คิดจังมากมาย กินก็แค่อยู่แล้วพี่น้องครับ บ่ได้อยู่เพื่อกิน เนี่ย คั่นตะไคร้เข้าไปก่อนพี่น้องครับ ปั๊บ <coughs> โอ้โห กินพริก หน้าแล้งมาพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็สิยังก็สิหายากอยู่ พวกผักพวกหมี่นี่ก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องครับ <coughs> ใส่ตะไคร้พี่น้องครับลงไปแล้วก็นี่ฮะ หัวข่า ใส่หัวข่า บ่ได้ฆ่ากันเด้ หัวข่า หัวข่า นี่ หั่นลงไปพี่น้องครับ หัวข่า ต้มแบบบ้านๆ ครับ บ่ได้ใส่ปลาร้า เพิ่นบอก บ่อยากใส่ปลาร้าเด้อ เพิ่นว่า บ่ใส่ปลาร้าเด้อ เพิ่นว่า ใส่ลงไปเลยพี่น้องครับ มับลงไป ข่าก็ปลูกไว้อยู่ดอกครับ แต่ก็เพิ่นให้มา เจ้เพิ่นใจดี เพิ่นก็แถมมา นี่ หั่นลงไป นี่ ข่าแก่พี่น้องครับ ต้องยากอยู่ ลงไป นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ มันบ่ได้เฮ็ดกันไวๆ เด้อพี่น้องครับ นี่ บางผู้บางคนก็พากันเฮ็ด มันก็ตัดต่อกัน ข่อยบ่ตัดต่อเด้ ก็เบิ่งเป็นคลิปแต่ละตอนละตอน นี่ครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ ใบมะกรูดนะฮะ ใส่บะลด เริ่มแล้วพี่น้องครับ เริ่มใบหยิกใบงอล่ะ แห้งแล้ง กินมันบะลด หอมครับพี่น้องครับ ตัวนี้หอม นี่ฮะ ใส่พริกไปนำ พริกสดพี่น้องครับ พริกสด อาหารการกินก็เฮ็ดไปพี่น้องครับ ใส่เกลือ ใส่เกลือจักหน่อยพี่น้องครับ ปรุงน้ำก่อนจักหน่อย ลงไก่ทีหลังพี่น้องครับ ผงชูรสครับ ใส่ลงไป มันนัวๆ น้ำปลา น้ำปลาก็เปิดยากแต่ที่ไหนเงื้อ พี่น้องครับ เป็นจั่งใด ส้มหอมบ่ เรียบร้อยเนาะ ที่ทางมันก็บ่ทันได้ปานใดพี่น้องครับ นะ เนื้อไก่ลงไปพี่น้องครับ เนื้อไก่นี่ ตักลงไปครับ มันก็มีน่องปีกน่องขาอยู่พี่น้องครับ อ่ะ ไปหมดแล้ว <laughs> น้ำล้างครก อาหารการกินก็ค่อยเฮ็ดไปพี่น้องครับ นะ ไฟก็บ่คือเตาแก๊สได้พี่น้อง เตาแก๊สได้ปวดปาดปวดปาดได้เด้ เนาะพี่น้องเนาะ กากะฮ้อนๆ พี่น้องครับ เพิ่นว่าพายุสิมาว่าซั่น มื้อสองมื้อนี่สิมาบ่เนาะ <laughs> ตั๋วอีกเธอบอกเพิ่นว่า แต่ว่ามากับ